ตอนนี้ก็ข้ามฟากมาถึงฝั่งเกาะล้านแล้วนะคะ ก็จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์มี2แถวนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเรามาเรา เช่ามอเตอร์ไซค์ขับวันละ200นะคะ แต่ว่าวันนี้จะนั่ง2แถวข้ามไปยังหาดต่างๆนะคะ ถ้าเป็น2แถวที่จอดข้างนอกเนี่ยเป็น2แถวที่เหมาแล้วก็เหมือนต่อรองราคาคุยกันนะคะ แต่ทีนี้ถ้าอยากได้2แถวที่เป็นราคาวินก็ต้องเดินเข้าไปข้างในนะคะ เดินทะลุเข้าไปด้านในนะคะ
เดินรอเขาตรงนี้ก็ได้เพราะเดี๋ยว รถจะมาหลัง
เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงวิน2แถวอยู่นะคะ เมื่อก่อนที่มาเคยมานานมากแล้วอะ่ะ เมื่อก่อนค่าวิน2แถวที่ไปตามหาดต่างๆ เขาจะเก็บอยู่แค่30 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้น2แถววินนะคะ อาจจะเดินไกลนิดนึงนะคะ เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ให้เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะคะ ก็จะเป็นทางที่ไป วิน2แถวอะค่ะ ส่วนร้านนี้เมื่อวานเนี่ยเรามาเช่ามอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะคะ ราคาเช่ามอเตอร์ไซค์จะตกอยู่วันละ200 บาท แล้วก็มีน้ำมันเติมให้เต็มถังนะคะ พอเรามาถึงตรงนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็ตรงเข้าไปด้านในเลยนะคะ เมื่อวานมาคือเช่ามอเตอร์ไซค์ขับไปแล้วนะคะ วันละ200แต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวจะ ขึ้น2แถวค่ะ เดินตรงไปด้านในเลยนะคะ ส่วนใหญ่2แถวที่อยู่ข้างนอกจะเป็นราคาเหมาค่ะ อยู่ที่เราจะตกลงราคากับพี่เขาว่า จะนั่งไปหาดไหนไปโรงแรมไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอยากได้ราคาที่ เป็นราคา วินทั่วไปเราต้องเดินเข้าไปด้านในค่ะ ทางเดินไปก็จะมีพวกชุดบิกินี่มีอะไรขายด้วยนะคะ พอเรามาถึงแยกตรงนี้นะคะ ให้เลี้ยวซ้ายค่ะ ใกล้ๆกับวิน2แถวก็จะมีพวกผลไม้มีของกินขายด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงวิน2แถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถามพี่เขาว่ามีรถเบอร์ไหนไปตามชายหาดต่างๆบ้างค่ะ รถคันนี้ก็จะไปหาดตาแหวนนะคะ
เออไม่เอา เงินเดือน เบี้ยเลี้ยง400ไม่เอา7,000ไม่เอา
Когда-нибудь, да, когда-нибудь можно будет куда-нибудь поехать.